สีวันนี้ครับบูดุดันดุเดือดจริงๆครับนี่แหละครับชกกัน สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คู่เอกของรายการมวยไทยเจ็ดสีเป็นการลุยกันแบบถึงพริกถึงขิงจริงๆดูนะครับเดอะสตาร์เชียงซิมอิ้วยิมครับกางเกงสีแดงจอบูดีเดือดจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์อีสานเจออีสานเดินลุยเข้าไปแล้วครับพบกับอภิสิทธิ์เคทียิมนักชกจากจังหวัดชัยภูมิครับดูนี่ครับว่า อาวุธนี่แหละครับเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาเดอะสตาร์นั้นมีในดีครับกางเกงสีแดงขณะที่อภิสิทธิ์นั้นหมัดหนักนี่แหละครับมวยหมัดหนักต้องเดินเข้าไปต่อยแต่ว่าต่อยนั้นต้องดูว่าพละกำลังเป็นอย่างไรต่างฝ่ายต่างมีดีทั้งคู่อัดศอกกับศอกคุณมีศอกผมก็อัดศอกคืนเอาละครับเนี่ยคล้องนายสับศอกเดินเข้ามาศอกคืนไปอัดมือมีทั้งหมัดทั้งศอกนี่ครับลุยกะเอาให้ล่วงเลยครับ ชกกันร้อยสามสิบสี่ปอนด์มวยหนักๆอย่างนี้ถ้าเป็นไม้หน้าสามก็เอาฟาดกันไปเลยครับศอกกับศอกศอกใครจะคมกว่ากันโอ้ยมีสะดุ้งครับศอกกับหมัดครับเสียงเฮเลยโอ้ยตีจับตีตีตีโอ้โหขณะที่คู่ต่อสู้ยังมึนจะถีบหน้าครับเอาเดินเข้ามาคล้องคล้องแล้วเสียบคล้องแล้วต้องทำโดนโต้คืนสับศอกเข้าไปขวางขวางขวางแม่แถมครับมีแถมอาจารย์ธวัฒน์ดันออกไปมาดูช็อตเด็ดเป็นไม้มวยไทยเจ็ดสี ถีบลูกนี้โอ้โหจะเล่นล่างแต่ขึ้นบนครับถึงกับเข่าอ่อนหมัดขวาฮุกเข้าไปโดนสวนกลับเข้ามาหมัดโอ้โหศอกลูกนี้เสียวแตกจริงๆแล้วก็เสียบเข้าไปชายโครงกลับมาชมกันต่อครับกางเกงสีแดงเป็นรองครับลูกพี่บอกว่าต้องเดินแล้วครับถ้าอยู่นิ่งๆรับอาวุธนั้นแพ้แน่ๆยกสี่ครับดูว่าพละกำลังมวยอัดกันอย่างหนักอย่างนี้ต้องดูว่าพละกำลังมวยต้องก๊อกสองก๊อกสามแม่รวบเอวหงายท้องลงไปต้องลุกขึ้นมาใส่กันใหม่สับศอกศอกคืนขวางมวยใหญ่ๆหนักๆร้อยสามสิบสี่ปอนด์อาวุธทุกลูกหนักทุกลูกจะหมัดเท้าเข้าศอกเตะนำสับศอกไปโอ้ยโดนศอกคืนโอ้ยแม่มีโอกาสที่จะนับน็อกได้กันทั้งคู่หมัดกับแข้งโดนเข้าไปหาครับอภิสิทธิ์นี่ต้องใช้หมัดแล้วครับหมัดดีแต่ว่าแม่ปลายยกจะหักโอ้ยแม่จะหักเขาโดนพลิกกระแทกที่มุมแล้วครับจับเสียบดันขามุมเดินเข้ามาโดนดักเข่าโอ้หมัดหมัดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้อภิสิทธิ์โอ้ได้ผลหรือเปล่าครับเดอะสตาร์ลูกพี่บอกว่าต้องเดินออกอาวุธนี่แหละครับออกอาวุธต้องหนักๆมีอะไรเหลือหรือเปล่าก๊อกสองก๊อกสามเหลือไหมอย่าอ่อนเนื้ออ่อนนมปรำในจับตียังมีแรงอยู่ฉันยังไหวอยู่เอาต่างฝ่ายต่างนี่แหละครับแหม่อุ้ยชนกันไปเลยหมัดออกไปจะลงไม่ลงจะอ่อนหรือเปล่าเอาปลายยกแล้วครับปลายยกห้าเอาแล้วมาถึงยกห้าโอ้โหความความมันอยู่ตรงนี้แหละครับความเบียดกันการเบียดกันโดยปลายปลายใครจะได้รับการชูมือเข้าไปโดนเยอะเข้าไปครับโอ้เดอะสตาร์โดนเยอะสุดท้ายแล้วหมดยกครับความขยันอ่า เอาชูมือครับให้เดอะสตาร์ครับเป็นฝ่ายชนะไปครับ